สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Toyota Hilux REVO นะคะ คันนี้ค่ะเป็นรถปี 2015 นะคะ ตัวล้อนะคะจะเป็นล้อแบบกระทะค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถทำมาหากิน รถทำมาหาเงินนะคะตักกี้แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ TOYOTA REVO นะคะ ปี 2015 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 369,000 บาทค่ะ ออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่ายฟรีทุกค่าดำเนินการนะคะ เรามีบริการช่วยเหลือบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถได้เลยค่ะ ที่ร้านโอออโต้คาร์ลำลูกกาคลอง2ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะคะ สำหรับภายในของตัวรถนะคะ มีทั้ง Airbag ABS นะคะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ แอร์จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ สามารถเล่น CD DVD ได้ค่ะ ระยะไมล์นะคะอยู่ที่ 200,000 กว่ากิโลค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เครื่องนะคะเป็นเครื่องเดิมนะคะ เลขคัสซีนะคะยังสวยอยู่เลยค่ะน็อตศูนย์ไม่ขยับเลยนะคะสำหรับลูกค้าค่ะที่สนอกสนใจมาดูรถได้เลยนะคะ ที่ร้านโอออโต้คาร์ลำลูกกาคลอง2ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาท รถปี 2015 นะคะ ผ่อนประมาณเดือนละ 7,200 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจนะคะ สามารถทิ้งชื่อ และเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ